สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ได้รีโว่มาคันหนึ่งครับ พร้อมกับโปรโมชั่นใหม่ของทางร้านประจำเดือนนี้นะครับผม รีโว่คันนี้ครับผม Z Edition ปี 2020 หน้าหมูป่าไมล์ 90,000 โลครับผม ใส่แม็กแล้วเรียบร้อย ใส่ซุ้มให้เรียบร้อย สวยเดิมจัดน็อตไม่ขยับ ไมล์แท้รับประกันหลังการขาย สวยมากไร้ที่ติครับผม คันนี้จัดให้ราคา 489,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าท่านมีส่งสินเชื่ออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นธกสออมสิน บัตรเครดิตบ้านรถยนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างนำใบเสร็จส่งค่างวดมาแลกเป็นส่วนลดได้ 100,000 บาท เหลือ 389,000 บาท ดาวน์ 21 บาท ค่างวด 7,500 บาท 7 ปี 84 งวด ส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญา รับประกันรถหลังการขายส่งรถฟรีถึงบ้านทำสัญญาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันได้ทั่วประเทศ ฝากด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ